สวัสดีครับมาต่อกันครึ่งหลังนะครับ ระหว่างคู่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ บอร์นมัธนะครับ ครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำห่าง 5-0 มาดูครึ่งหลังกัน เริ่มเกมครึ่งหลังมาได้ลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวผู้เล่น โดย เอาเอลเลียตออกเอาคาร์วัลโญ่ลงมาแทน นาทีที่ 46 เริ่มครึ่งหลังมาได้แค่นาทีเดียว นะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โยนบอลมาหน้าประตูทีมเยือน กองหลังฝั่งทีมเยือน สกัดบอลเข้าประตูตัวเองทำให้ลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น6-0 นาทีที่ 50 ดิอาซส่งบอลให้ฟีมีโน่ตวัดยิงหลุดกรอบออกไปนิดเดียว เจ้าบ้านเกือบนำเป็น 7-0 นาทีที่ 62 เจ้าบ้านก็มานำเป็น 7-0 จนได้ เมื่อโรเบร์ตสันเปิดเตะมุม มาให้คาร์วัลโญ่ คาร์วัลโญ่แตกกลับมาให้โรเบร์ตสัน โรเบร์ตสันเปิดบอล ไปหน้าประตูเฮนเดอร์สันกระโดดหลอก ทำให้บอลไปถึงผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูตกใจ ไม่คิดว่าบอลจะมาถึงทำให้รับบอลไม่อยู่ บอลกระชอกมา ถึงฟีมีโน่ ฟีมีโน่ยิงลูกส้มหล่นจ่อๆเข้าประตูไปเจ้าบ้านนี้ห่างเป็น7-0 นาทีที่ 69 หงส์แดงเปลี่ยนตัวผู้เล่นทีเดียว 3 ตำแหน่ง โดยเปลี่ยนเอาฟีมีโน่ เฮนเดอร์สัน และโรเบิร์ตสันออก แล้วส่งเจมินเนอร์ ชิมิคาร์และ ไบเซติดลงมาแทน นาทีที่ 74 ฟีมีโน่ หยอดมาหน้าประตู ซาร่าตวัดยิงข้ามคานอย่างน่าเสียดาย เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 80 เทรนต์อเล็กซานโดร์อาร์โนล โยนเข้าไปในกรอบเขตโทษ ชิมิคาร์ตวัดกลับเข้ากลางให้ คาร์วัลโญ่ตวัดยิงเต็มข้อบอลพุ่งเป็นตอร์ปิโดเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงาม เจ้าบ้านนำห่างเป็น8-0 นาทีที่ 82 ลิเวอร์พูลเปลี่ยนเอาอาร์โนออก แล้วก็ให้บ๊อบบี้คลาร์ก ดาวรุ่งลงมาเล่นแทน นาทีที่ 84 ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูที่ 9 ชิมิคาร์เปิดลูกเตะมุมมาหน้าประตู เป็นลุยส์ดิอาซที่ขึ้นโหม่ง คนเดียวไม่มีกองหลังทีมเยือน เข้ามาแทรก ทำให้ดิอาซมงเข้าที่ประตู เข้าไปที่เสาแรกอย่างสุดสวย ให้หงส์แดงนำห่างเป็น 9 ประตูต่อ 0 หลังจากนั้นเกมก็ ดูเดือด โดยเป็นฝั่งทางหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ เปิดเกมบุกอย่างหนัก เพื่อหวังจะให้ซาร่ายิงได้ สักลูกในเกมนี้ แต่จนแล้วจนรอดซาร่าก็ยิงไม่ได้ จบเกมลิเวอร์พูล เอาชนะ บอร์นมัธ 9 ประตูต่อ 0 ครึ่งแรกนำ 5-0 ครึ่งหลังยิงอีก 4 ประตู รวม ทั้งสองครึ่งลิเวอร์พูลชนะขาดลอย 9 ประตูต่อ 0 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับบ่าวชลด้วยนะครับ สวัสดีครับ